โอเคครับ มา part 5นะครับ อัดพอดีลงผิด ไปลง part 6แล้วเสือกลบ part 5ทิ้ง คราวนี้เราก็กลับมาดูแอนนา วิ่งกลับมาถึงยีเปสนะครับ วันนี้เรามา อยู่กับนายใบปอด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็
ไม่รู้เหมือนกันเล่นเลยเล่นเลย
แอนนารีบกลับมาหาพ่อ รีบมาหาพ่อใช่ไหมไม่ใช่ รีบกลับมาบ้าน แต่คราวเนี้ย เจเปสเนี่ยโดนแก๊สพิษแล้ว แก๊สคลอรีนอะที่เยอรมันใช้ระเบิดตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม
นี่เราก็ต้องไปช่วยคนนะฮะ นี่ก็ หาแม่ แม่ก็อยู่ข้างบน แม่ก็เป็นโดนแก๊สพิษไป เดี๋ยวเราลองไปทางซ้ายดิมันจะมีอะไรให้หรือเปล่า กูจำไม่ได้ว่ะว่ามันต้องทำอะไรบ้าง อ๋อเนี่ยมีของลับ โอเค คือว่านี่เล่นไปแล้วนะ แต่ว่าเผลอไปลบแล้วก็ไปอัพผิด ขออภัยด้วยนะครับคนดู แล้วเราก็ต้องไปช่วยแม่เขา กดเหมือนเดิมปอ
งั้นทำอะไรหยอดยาอ๋อออดิชั่นเหมือนเดิม
หยอดยาวิเศษ ออดิชั่น แล้วก็จับนม แล้วก็ เอาน้ำวิเศษกินไป อัพ part ผิดนี่มันเซ็งจริง ข้อเสียของการใช้ Directory นี่แม่งคือแบบว่าเวลาอัพแล้วมันจะไม่เขียน มันจะเขียนเป็นแบบวันที่แล้วก็เวลาเป็นเลขรัวๆไง ก็เลยแบบเข้าใจผิด อ๋อ
แล้วทำไมคุณไม่ rename ล่ะครับคุณเอครับ
ลืมครับแหม พอดีเรายุ่งนะฮะ
แหม
โอเค เขาก็เจอหมาม้านะครับ เจอหมาม้าแล้วเราก็ ต้องการกุญแจ อ๋อ นี่ไง มีกุญแจ ให้นี่ทำกุญแจตก
เหมือน เหมือนไม่ค่อยยากนะ
ไม่ค่อยยาก เพราะกูเล่นมาแล้วไงครับ
อ๋อครับ
อันนี้ อ๋อ อันนี้ต้องไป ทำระฆังให้มันตกช่วยเหลือคนข้างล่างนะฮะ เห็นคนข้างล่างไหมครับนายใบปอ
เห็นนะครับ
เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปตรงนี้มันจะมีระฆัง ไม่ อันดับแรกก็ต้องไปเอา นี่ฮะ แปะ
ฮะ
ต้องย้ายที่ฮะ
part นี้ก็จะเป็นแบบ speedrun นะฮะ
speedrun จริงครับ แล้วเราก็ต้องไปเอา เฟืองยักษ์ข้างบนก่อนนะครับ โดยการไปตีระฆัง 3 ที แล้วเราก็เอาเฟืองอันใหญ่ อันนี้มาก่อน มาแปะทางด้านขวามือ แปะปุ๊บ ไปเอานี้ แล้วเราก็ไปดึงระฆัง พอระฆังมันสั่นมันก็จะตกลงมาเราก็จะช่วยเหลือคนที่ถูกขังไว้ข้างล่างได้นี่
อืม โห ตกอย่างโหด
ตกแบบว่าถ้าแม่งโดนกูว่าตกลงไปถ้าเป็นชีวิตจริงนะตายอ่ะไอคนข้างล่างอ่ะ ดีใจแล้วคราวนี้เราก็ไปข้างล่าง เราไปข้างล่างเราต้องไปนี่ฮะดึงกระจกแก๊สก่อนนะครับให้หน้าต่างเปิดเพื่อให้แก๊สที่อยู่ข้างในห้องขังอยู่ในห้องออกไปทางหน้าต่าง แล้วเราก็ขึ้นไปช่วยคนที่บาดเจ็บ โดยการเล่นออดิชั่นอีกรอบนะครับ
เล่นตัวนี้นี่ออดิชั่นตลอด
เพราะเป็นหมอฮะเป็นหมอต้องหัดเล่นออดิชั่นนิ้วจะได้ไวๆนะครับ
อืม
แล้วนี่ก็เมื่อกี้ก็ดึงกระดูกใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ เข่าขาหลุดเหรอดึงขาให้กระดูกมันเข้า แล้วก็เรียบร้อย แล้วมันก็บอกว่ารักมากครับ เดี๋ยวให้หนึ่งทีนะครับไม่ใช่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดฮาริโบก โอเคคราวนี้เราก็เดินไปทางขวา แล้วมันก็จะมี ระเบิดตกลงมา เราก็ไม่สามารถกลับไปเอาระเบิดได้ กลับไปช่วยคนได้ ส่วนอันนี้เนี่ย เราต้องขึ้นไปเข้าห้องเข้าบ้านนี้ก่อน มันก็จะ SOS เห็นปะ เราทำอะไรไม่ได้เว้ยน้องดันโต๊ะ ดันโต๊ะปุ๊บเราต้องขึ้นไปข้างบน จริงๆแล้วเราไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่ว่า จะทำเป็นเหมือนว่ายังไม่เคยเล่นด่านนี้แล้วกัน ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ผิดทางต้องไปทางขวา มันก็จะมีรูปภาพตรงนี้ เราก็ต้องไปตีแล้วมันก็จะมีกุญแจตกลงมา มันต้องขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่าต้องมาตีภาพให้กุญแจตกพอกุญแจตกเนี่ยการที่เราจะช่วยไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เราต้องไม่ใช่ผิดทาง ต้องไปทางขวา แล้วก็ไปทางใต้ดินอันนี้คือบ้านเรานะเว้ยนี่คือบ้านแอนนา
อืม
หมายว่าพ่อรวยพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์อะเราก็เป็นหมออะ เราก็จะเห็นนี้เห็นไหมเห็นภาพนี้มันจะเป็น26ใช่ไหม14ใช่ไหม2614นี่ก็เป็น38
อืม
261438มันบอกว่า2614เนี่ยเราต้องไปที่1 2 6ไปที่1แล้วก็4 1 2 6 1 1เอ้ยผิดนี่หว่าเวรกรรมผิด แล้วไป4 6แล้วก็8เพราะ1 4 2 6 3 8 แล้วมาปุ๊บห้องนี้ก็จะเปิดแล้วเราก็จะไป ชั้นใต้ดิน เราก็จะดีใจนี่ก็จะเห็นงานที่พ่อแอนนา เหมือนว่า วิจัยอ่ะเป็นเครื่องระเบิดเป็นแบบพวกอาวุธสงครามเป็นแบบรถถังที่เราขับ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็น
อื ม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเครื่องแก๊สอ่ะปล่อยแก๊สพิษ
อ่า
เราก็จะเห็นปุ๊บตรงนี้มีระเบิด เราก็เปิดอันนี้ มันก็จะได้คันโยก ที่ไปโยก ตอนแรกเว้ย เราต้องเดินกลับไป
ไม่รู้อ่ะจบอย่างไวอ่ะรู้แค่นี้
คนดูแม่งเฮ้ยอะไรวะอะไรวะใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนดูบอกเฮ้ยมึงเอ้ยรู้หมดเลย
คราวนี้ระเบิดก็ตกลงมาใส่แก๊สพิษ แล้วก็พี่เลี้ยงเราหรือคนใช้บ้านเราเนี่ยจะตายแล้วก็ต้องไปหยิบระเบิดมาเว้ย นี่แล้วแอนนาก็ค้างแล้วก็เดินไปทางซ้าย ไปหยิบระเบิดตรง บ่อน้ำอ่ะ เนี่ยเราปักตรงนี้ ดึง หยิบระเบิด จริงๆแล้วด่านนี้เป็นด่านที่กูเล่นนานที่สุดแล้วเพราะกูไม่รู้ว่าโค้ดคืออะไรอ่ะ
อืม
กูเล่นแบบประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะจนกูต้องหยุดอัดอ่ะ <laughs> เราก็โยนระเบิดเข้าไป พอมันระเบิดปุ๊บเราก็จะเดินขึ้นไปชั้นบนได้เว้ย แต่กูว่าถ้าเป็นของจริงนะมันมีนิวเคลียร์ตกลงมาอยู่ในนี้กูระเบิดกูระเบิดบ้านกูระเบิดแล้วเนี่ย แล้วก็มาเล่นออดิชั่นต่อ ออดิชั่นนี่ก็ง่ายๆเลย ถ้าใครงงว่าทำไมอยู่ดีคลิปนี้มันมาอัพวันนี้ได้ก็ อัพผิดนะครับ ขอโทษด้วย
ทำผิดไม่พอลบทิ้งไปแล้วด้วย
It was revealed to her that her father,
เลยต้องมาอัดใหม่
an eminent scientist, had been kidnapped by Baron von Dorf, who was eager to use scientific advances in warfare.
แล้วก็คน ใช้ก็บอ กว่า พ่อเขา ถูกจับโดยบารอ นวันดอฟเพื่อที่จะให้ ใช้วิทยาศาสตร์ที่พ่อมันวิจัยเนี่ย
Anna set out in pursuit of the Baron
ในสงครามแอนนาก็เลยจะไป
and encountered Emil
หาบารอน
and Freddy.
และระหว่างทางก็เลยเจอเฟดดี้กับเอมิลแล้วก็หมา
Destiny brought them together.
โชคชะตาทำให้เขามาเจอกัน นะ
They had survived the enemy's wrath,
ก็ผ่านพ้นแบบ
their gunfire,
นี่ไงก็บอกว่าโชคชะตาทำให้มันเจอกัน
bombardments, gas attacks.
คราวนี้เราก็ไปเรียมฟอเรสต์เพื่อไปหาพ่อของ
Now, with her father within reach, Anna
แอนนา แต่พอไปถึงปุ๊บ
wasn't going to let him slip away.
แอนนาก็บอกว่าจะไม่ปล่อยให้พ่อหนีไปนะครับ แต่เพราะว่าเครื่องบินตกไง ที่ป่าไรมส์เรียมอะไรเนี่ย เฮ้ เราก็ห้ามเข้าไปทางขวา แต่ว่ามีฐานเยอรมันปุ๊บเราก็จะเดินไปได้เว้ย นี่ไปหาพ่อเราก็ใช้หมาล่อ เราก็ทุบหัวมันเราก็เดินเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเร็วมากนะครับสปีดตัน
รีบเลยรีบเลย
นี่ล่อมันอีกทุบปังไปนี่เราก็ต้องช่วยทหารเยอรมันนะฮะเพราะเราเป็นคนดีเราเป็นหมอนะฮะมีจรรยาบรรณนะครับ
เอาเราไม่ใช่คนเยอรมันนะครับ
เราเป็นคนเบลเยียมเว้ย แอนนาเป็นคนเบลเยียม พ่อเป็นคนเบลเยียมเพื่อนเป็นคนเยอรมัน แล้วก็มีเพื่อนเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกางงไหม แล้วก็ดึงกระสุนจากแขนทหารเยอรมันออก พอดึงเสร็จปุ๊บเราก็จะถามว่าพ่อเราอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหนเราบอกว่าอยู่ทางขวาทหารนี่ก็โดนจับ แล้วเราก็หลบได้ หลบได้ปุ๊บเราก็ไป ดูฉากครับฉากสวยไหมครับ เราก็เห็นคาวแล้วขอความช่วยเหลือ เราก็พยายามไปช่วยคาวครับเนี่ย หมามันก็เห่าไป ไปล่อมัน เราก็ทุบหัวเหมือนเดิม ขึ้นบ้านนี้เราต้องไปหาอันนี้ไง ไปหาเขาเรียกว่าอะไรวะปอ
อะไรล่ะ
เนี่ยอันเนี้ยไอ้ที่ดึงแต่พอเราขึ้นไปไม่ได้ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยมันจะเอนลงอย่างนี้เห็นปะ
อื
เราต้องให้หมาขึ้นไปเอาแทน
ม <laughs>
เราก็เหยียบอันนี้ไว้ไม่ให้มันตกหมามันก็ไปเอามาให้แล้วพอมาถึงนี้ปุ๊บเราหยิบ
นี่
เราก็หยิบ
ถ้าเล่นครั้งแรกก็ลงไปในไฟกันทั้งคนทั้งหมา
ไปปุ๊บเราก็ดึงอันนี้เพื่อเปิดประตูปึ้ง แล้วเราก็จะไปถึงคาวพอดีนะครับทางด้านซ้ายมือ
ข่าวมันโดนอะไรโดนทับอ่ะ
โดนทับ เราก็ต้องไปดึงข้างบนแต่ว่าเราดึงไม่ได้ เราต้องไปอ๋อเราดึงได้นี่หว่าอันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดึงกูแต่จำไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องทำไง ถ้าเราไปทางซ้ายสุดเราจะเจออะไรหรือเปล่า อ๋อเราจะเจอของ เอามาโยนใส่ อะไรนะ
ไอหัวข่าว
เออใช่แม่น ของปุ๊บเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ เราขึ้นไปนะฮะพยายามแก้ไขปริศนาไปนะครับมันก็จะตกนี่ ขึ้นมาข้างบน แล้วก็โยนใส่กระสุนปืน แล้วมันก็จะระเบิด พอระเบิดปุ๊บมันก็จะเปิดทางให้เราเดินไปดึง แล้วหมาก็จะช่วยข่าวออกมาได้นะครับ แต่พอเราดึงนะฮะเราดึงขึ้นเห็นไหมครับปอแล้วเราก็ปล่อยลงไปนะฮะ
อืม ข่าวก็จะตาย
<laughs> ข่าวไม่ตายครับแต่เราดึงอีกทีครับแล้วก็ปล่อยลงไปอีกทีครับ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดึงขึ้นมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วเราก็ให้หมาไปช่วย แล้วข่าวก็จะขอบคุณมาก
ไอ้ที่มันโดนทับอยู่นั้นมันหนามไม่ใช่เหรอ
เออใช่
มันยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ด้วย
พอเราลงไปเนี่ยเราต้องมาเล่นออดิชั่นอีกรอบหนึ่งกับคาว
ข่าวไม่ถึกเลย
ออดิชั่นนะครับ
ทาถูทาถู
นี่ก็ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ง่ายๆล่างล่างซ้ายซ้าย
อ๋อเริ่มเร็วเลย
เหมือนจะยากแต่ตอนจบนี่โคตรยากอ่ะ หมายถึงตอนจบเกมนี้ เพราะป๊าป๊าอยู่ไหนขึ้นเครื่องบินไปกับไอ้บารอนวอนดอฟอะไรนั่นแล้ว ไอ้หัวหน้าแม่งโคตรขี้ป๊อตอ่ะ หนีอย่างเดียว
เอ
บอกให้ไปตามเฟดดี้กับเอมิลมา หมาก็วิ่งไปตามเฟดดี้กับเอมิลนะครับ หมาไปตามเฟดดี้กับเอมิลปุ๊บ มาส่งข่าว แล้วเราก็จบ part นี้นะครับแล้วก็ไปต่อคลิปที่เราลงไปแล้ว รู้สึกว่ากูจะต่อตรงนี้แหละใช่ไหม
น่าจะใช่
เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ เราขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะหรือมีไอ้คนนี้คนเดียวอ่ะห้าดีครับ
นะครับแล้วก็มาต่อนะฮะ กับเฟดดี้กับเอมิลนะฮะแต่คราวนี้เอมิลนี่กระโดดหลบ สิ่งกีดขวางที่กำลังจะระเบิดลงมาได้เอ้าโดนไฟเผาตาย
โอ้
แป๊บนึง ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรากระโดดหลบสิ่งกีดขวาง หลบได้นะครับ ส่วนเฟดดี้จะไปโผล่อยู่ด้านหลังนะฮะเป็นฉากหลังนี่
แล้วมันจะถือกระบวยมาทำไม
มันกระบวยเทพไงครับบอกกี่ทีแล้ว อันนี้เราต้องให้หมาไปเข้าไปข้างในเพื่อที่เราจะได้ใช้เฟดดี้ แล้วเราก็จะส่งให้หมาไปอันสองนะฮะแล้วเราก็จะดึงพร้อมหมา ปึ๊บน้ำมันก็จะกั้น ให้เราเดินข้ามไปได้ แล้วพอถึงตรงนี้เราก็ต้องให้หมาเนี่ยกลับมาหาเรานะฮะเราจะได้บังคับ อ๋อเราต้องทุบอันนี้ก่อน พอลงมาปุ๊บเราก็จะมาใช้
ซัด
ไม่ต้องซัดไปให้หมาล่อก่อน ล่อแล้วก็ตบ
คนก็ชอบเล่นหมานะ
อันนี้จำไม่ได้ต้องทำไงอ่ะอ๋ออันนี้เราต้องให้หมาคาบไดนาไมต์นะฮะไปให้ เฟดดี้ครับ พอถึงเฟดดี้ปุ๊บเฟดดี้ก็จะเอาไดนาไมต์ไปโยน ให้สิ่งกีดขวางมันระเบิด เราไปเดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่ามันจะได้ระเบิดเข้าหน้าเราแต่เราก็ไม่ตายนะฮะเพราะเราคือเฟดดี้ขั้นเทพ ถึงนี้เราก็ให้หมาขุดหมามันจะขุดไอ้เนี่ยกลไกมาให้ แล้วเราก็ไม่ต้องเอานะฮะเอาให้หมาคืนแล้วก็ให้หมาเอาไปให้ไอ้มิวเว้ย นี่เป็นทีมเวิร์คครับเขาเรียกว่าทีมเวิร์คคือโยนข้ามฝั่งมาไม่ได้นะต้องให้หมาคาบ แล้วก็ให้หมาคาบไดนาไมต์ไป ถือกระบวยอยู่นั่นแหละไม่รู้กระบวยมันทำอะไรได้ เราก็เปิดให้ไอ้นี่เข้าไป ให้ไอ้เฟดดี้เข้าไปแล้วเฟดดี้มันก็จะมาตัด นี่ให้เราตัดลวดให้เรา เราบอก merci beaucoup ครับ merci beaucoup แปลว่าอะไรครับปอ
เพราะว่าสวัสดีครับ
ถุยครับ อันนี้นี่ก็จะแบบยากนิดหน่อยถ้าใครไม่เคยเล่นครั้งแรกก็จะงงนะฮะ
<laughs>
เราก็ต้อง ทำให้นี่มาก่อนหมาไม่ต้องเห่าครับหมามานี่ครับไม่ต้องเห่าครับ เราก็ ดึงให้มันไปติดไฟนะเว้ยอย่างนี้แล้วเราก็เอาลงมาแล้วเราก็เอาระเบิดไดนาไมต์ เราก็ต้องโยนให้ผ่านไฟอ่ะ ไปเข้านี้ไปเข้าเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ระเบิด เห็นไหม พอเครื่องยนต์ระเบิดแล้วเราก็จะได้เดินผ่านไปได้เว้ย ไดนาไมต์นี่ก็เก็บไว้ก็ได้ขำๆเราก็จะมาถึง
ถ้าเล่นครั้งแรก
เล่นครั้งแรกนี่นานเลยอ่ะ
ถ้าเล่นครั้งแรกงมงมอยู่เป็นชั่วโมง
เนี่ยเราก็มาถึงแอนนาแล้วแต่ว่าพอเรามาถึงแอนนาเนี่ยพวกฝรั่งเศสมาเห็น มาเห็นไอ้เยอรมัน
Victory had a bittersweet taste for us.
แม้ว่าชัยชนะนี่ก็มีแบบ
Carl, seriously wounded,
ความขมขื่นอยู่ในนั้น ด้วยคาว
had been sent to a POW camp.
นี่บาดเจ็บหนักแล้วก็ถูกส่งไปที่ แคมป์
Anna's father had disappeared with Baron von Dorf,
พ่อของแอนนาหายไปกับบารอนวอ น
and Emil was court-martialed for desertion.
ดอฟ เอมิลนี่ถูกส่งไปตัดสิน
Cited for his bravery in Reims,
แต่เนื่องจา
Emil was fortunately pardoned and set free.
กว่าเอมิลนี่เคยแบบว่าเคยทำความดีไว้อะ
Free to go back to the front.
ก็เลยถูกส่งให้กลับไปสู้ต่อเหมือนเดิมที่แนวหน้าชีวิตเอมิลแม่งเศร้าเฮียทำเฮียอะไรก็ถูกส่งไว้แนวหน้าตลอด
February 21st, 1916. Winter had descended on the front.
หน้า หนาวนี่ก็มาถึงแนวหน้านะครับ
After joining back up with Marion, Emil and Freddie were stationed near Verdun,
หลังจากที่กลับไปจอย พวกทหารอะไรวะ
suffering like many others from the harsh winter.
โอเคเราก็ไปเวอร์
That morning, the arrival of the mail raised spirits,
ดัน แต่ว่าเมื่อตอน เช้านั้นมีจดหมายมาส่งถึงนะ
but Marie's letter
ครับ
did not bring good news.
แต่ว่าแมรี่นี่
In Saint-Mihiel,
ที่บอกว่าที่เซนต์มิเฮลเนี่ย
food was scarce,
อาหารไม่ค่อยมี
disease was rife,
โรค ก็แบบระบาด
and the number of dead was growing.
แล้วก็คนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ๋อแต่ใน
Out of this grim news, however, there was one ray of light,
ข่าวร้ายนั้นก็มีข่าวดีนั่นก็คือ
a photo of his grandson,
มีรูปของ ลูกชายเอ้ยไม่ใช่ลูกชายหลานชายมันกำลัง
Victor,
หัดเดิน
standing on both feet and learning to walk.
เดี๋ยวลูกก็ตายนะครับ ทหารก็มาเรียกไอ้ถึกอเมริกันไปโอเค
Don't worry, Fred.
โอเคครับปอมีอะไรจะกล่าวส่งท้ายคลิปนี้ไหมครับ
อย่าผิดอีกนะครับ
เราทุบหมาเล่นครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับซึ่งคลิปหน้านี่ก็ลงไปแล้วนะครับลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย